ปลาดุก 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 ชื่อ ค่ะสวัสดีค่ะ ที่ในช่องวันวานอินดี้ฟาร์มค่ะ คอนเซปต์ของช่องก้าวตามรอยพ่ออยู่แบบวิถีพอเพียง พึ่งตนเองแบบยั่งยืนค่ะ ค่ะมื้อนี้วันว่านก็จะได้ผ้ามาใส่เบ็ดนะคะ ค่ะก่อนที่เฮาจะไปใส่เบ็ด เฮาไปขุด ใส่เดือนกันก่อนค่ะ ค่ะ ตามวันว่านไปขุดใส่เดือนก่อนนะคะ เพราะว่าเอามาเป็นเหยื่อของป่านะคะ ค่ะ ตามวันว่านไปขุดใส่เดือนกันเลยค่ะ ได้แล้วค่ะใส่เดือน นี่ค่ะใส่เดือนได้แล้วค่ะ ค่ะเฮาได้ใส่เดือนแล้วนะคะ ต่อไป เฮาไปใส่เบ็ดกันเลยค่ะ ค่ะตามมันว่าใส่เบ็ดกันเลยนะคะ ค่ะ ก่อนวันว่านจะได้มาใส่เบ็ดนะคะ วันว่านก็ได้ย่างสำรวจแล้วค่ะได้เดินสำรวจแล้วค่ะว่า ที่ตรงนี้พื้นที่ตรงนี้เขามีป่านะคะ เพราะว่าวันว่านก็ได้ยินเขา บ่อนอยู่นะคะ หรือเขาว่ายน้ำเล่นอยู่นะคะ ค่ะ วันว่านก็ได้ย่างสำรวจตั้งแต่เมื่อวานแล้วค่ะ ว่าตรงนี้มีป่าวันว่านก็เลยจะมาใส่เบ็ดนะคะ หมดหมดหมด หมดกัด เบ็ดใส่เหยื่อก่อนค่ะ เสียบเหยื่อ เสียบเหยื่อก่อนค่ะ ใส่เหยื่อก่อน ค่ะใส่เบ็ดเสร็จแล้วผ่านไปนะคะ เดี๋ยววันๆจะพยายามเบ็ดนะคะ ผ่านไปประมาณจะชั่วโมงหนึ่งละค่ะ สงสัย เบ็ดติดปลาละค่ะ ค่ะวันๆจะพาไปเบิ่งนะคะ โอ้ยเบ็ดติดปลาอีหลีค่ะ ได้แล้ว ปลาดุก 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 ชื่อ เดี๋ยวจะปลดใส่ของเลยนะคะ ได้แล้วค่ะ ได้ปลาแล้ว นี่ค่ะ ปลาดุก ปลาดุก เดี๋ยววันบ้านจะพาไปยามหม่องใหม่นะคะ ใส่เบ็ด20หลังค่ะ วันนี้จะได้ปลาจักโตเนาะมื้อนี้ พ่อปนแรงบ่เนาะ มาเบิ่งคันนี่โอ้ยค่ะ ปลาติดเบ็ดแล้วค่ะ นี่ค่ะ ปลาดุกค่ะ ปลาดุกปลาดุก ชึบ ได้อีกแล้วค่ะ กินแล้วค่ะ ตัวที่สองค่ะ ใส่เบ็ด20หลังใส่เวลา 3 ชั่วโมงนี่แหละค่ะ ได้ปลาสองตัวนะคะ พอแล้วแลงค่ะ พอแล้วอาหารแลงค่ะ ใส่ของ ตกยาก ค่ะ ได้ปลาสองตัว ค่ะ มื้อนี้วันว่านก็ได้มาใส่เบ็ดนะคะ วันว่านก็ได้ปลาสองตัวค่ะ ใส่เวลา 3 ชั่วโมงกว่านะคะ วันว่านก็ได้ปลาสองตัว เป็นอาหารแลงของวันว่านนะคะ ค่ะ มื้อนี้วันว่านก็มีแค่นี้ค่ะ ขอบคุณหลายๆนะคะ ที่เข้ามาติดตามในวิถีพอเพียงวิถีพึ่งตนของวันว่านค่ะ ค่ะ ขอบคุณหลายๆค่ะ คันมักคลิปนี้ก็กดไลค์ กดซับสไครบ์ กดแชร์ให้วันว่านนะคะ คันบ่อยากพลาดในคลิปต่อไปก็กดกระดิ่งนะคะ ค่ะ ขอบคุณหลายๆค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบายค่ะ